สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้มา random กันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ กับคนนี้ณตอนนี้มีโอกาสเดินหน้าคุณจะใช่คู่กันไหมแล้วคบกันได้ยาวนานไหมนึกถึงหน้าคนที่คุณกำลังคบอยู่และดูคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณแวะชมเลยค่ะนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบเท่านั้นนะไพ่ใบนี้ค่ะว้าว King of Cup แปลว่าความชัดเจนมั่นคงนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ราชาแปลว่าเขาต้องการจริงจังกับคุณมีโอกาสขยับขยายเดินหน้านะว้าย King of Wands นะหนึ่งไม้เท้าราชาเขาต้องการเริ่มต้นจริงจังถึงขั้นตกแต่งมั่นหมายนะคบกันยาวนานเลยนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้มาดูใบสุดท้ายค่ะว้าวไพ่ใบนี้ค่ะ Page of the Wands นะคะคุณเองเนี่ยระวังมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบนะแต่เขาบอกเลยว่าอายุไม่ได้สำคัญเลยเขาค่อนข้างจริงจังและจริงใจกับคุณดูแล support คุณได้นะคะอายุก็ถือว่าน้อยกับคุณนั่นแหละแต่คุณก็ดูกังวลใจไม่ต้องกังวลใจค่ะความรักไม่ได้เกี่ยวกับอายุถ้าเขามาจริงจังชัดเจนคุณสามารถเดินหน้าได้เลยนะคะขยับความสัมพันธ์ได้เลยเขาดูแลคุณได้แน่นอนเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินสามารถ support ดูแลคุณได้เลยใครชอบพลังงานนี้และกำลังเป็นอยู่และตรงนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้ความรักของคุณชัดเจนแล้วก็ได้ผลสรุปที่ดีและโชคดีในเรื่องความรักค่ะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะ